สวัสดีครับ โอ๊ตจาก บี วาย ดี High Class แหลมฉบังนะครับ วันนี้โอ๊ตพามาดูตัว BYD Seal ครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ บี วาย ดี นะครับ เป็นรถยนต์ซีดานขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เปิดตัวแรกวันนี้เลย ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็เราจะมี สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็จะมีรุ่น Dynamic รุ่น Premium แล้วก็รุ่น Performance ซึ่งสีดำที่โอ๊ตถ่ายอยู่เป็นรุ่น Performance นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่น All Wheel Drive เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ มีทั้งมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลังครับ ซึ่งรุ่นทั่วไป Dynamic แล้วก็ Premium จะเป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับ นี่ ถ้าเป็นรุ่น Performance จะมีสัญลักษณ์ All Wheel Drive แล้วก็ สามจุดแปด เอส นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขเคลมว่าเขาสามารถวิ่ง ศูนย์ถึงร้อย ได้ภายใน สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังเป็น สองร้อยยี่สิบ เอ้ย เป็น สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ด้านหน้าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ รวมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ครับ โอเค และนี่ก็เป็นกุญแจครับของตัว BYD Seal นะครับ ปลดล็อก และนี่จะเป็นไฟหน้าไฟ Daylight ครับ แล้วก็เป็นไฟ Welcome Light ครับ จะติดขึ้นแบบนี้นะครับ ประตูจะเป็นประตูแบบมือจับแบบ pop-up นะครับ จะเด้งขึ้นมา ออกจากตัวรถมาเพื่อให้เราเปิด แต่ถ้าเราปิด มันก็จะหุบกลับเข้าไปนะครับ เปิด แล้วก็ดึงแบบนี้ได้เลย ภายในนะครับ ตัวนี้จะมีเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมดันดันหลัง สี่ ทิศทางนะครับ มีระบบ Welcome Seat ด้วยครับ ตัวนี้จะมี Wireless Charge สอง ตำแหน่งนะครับ ระบบความปลอดภัยให้ถุงลมนิรภัย เก้า ตำแหน่งครับ Adaptive Cruise Control จะถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ เตือนการออกนอกเลน รักษารถให้อยู่ในเลน เตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ให้มาทุกรุ่นย่อยเลย หัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะครับ แบบนี้ หน้าจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดที่ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ หลังคาเป็นหลังคากระจกทั้งบานแบบนี้เลยนะครับ ยาวตั้งแต่หน้าไปจนถึงหลังเลย ตัวนี้จะไม่มีม่านนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ กว้างขวางครับ เลกรูมเหลือๆเลย นั่งสบายครับ ตัวเบาะเป็นหนังแท้นะครับ ตัวพรีเมียมกับตัว Performance จะได้หนังแท้ครับ ราคาเรามารุ้นกันครับ วันนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นจะได้ทราบราคากันครับ และนี่ก็เป็นการพามาชมตัว BYD Seal นะครับ รถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ของ BYD ครับ เปิดตัววันนี้วันแรกครับ เดี๋ยวเปิดราคาเร็วๆนี้ เดี๋ยวโอ๊ตจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็พามาชมคร่าวๆ พามาชมรอบคันก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ